สบายดีสบายดีพี่น้องมาพบกันอีกแล้วเนาะกับสองสแลบรรณาศูนย์หนึ่งแล้วก็สาวอ้อนสองศูนย์บ่
เลย
มื้อนี้ได้พาสาวอ้อนไปเลาะตลาดเนาะพี่น้องเพิ่นไปซื้อแนวกินซื้อของอยู่ของกินแล้วพี่น้องมาไว้เฮ็ดกินเนาะ ไปออกออนทัวร์เด้อมื้อนี้เด้อ
คือเก่า
คือเก่าสองคนคือเก่าพี่น้อง ไป
พี่น้องแวะหาซื้อแนวทาหน้าก่อนจักหน่อยหนึ่ง
แวมินิมาร์ทเนาะพี่น้อง
มองนะหอยนะ
พี่น้อง ไปซื้อเครื่องสำอางนะ ซื้อพอด
หาครีมก่อน
หาครีม เอาซื้อ เป็นโซนแบบพวกครีมเนาะพวกอันเซรั่มเนาะพี่น้อง
หาเบิ่งก่อนแนวเราอยากได้มันเป็นหยัง เด้
เอาหาเบิ่ง
บ่มีเราก็ได้ออก
ให้น้องพี่น้อง หาเบิ่งก่อนมันสิมีบ่ครีมเพิ่นใช้ แม่นอยู่ แม่นอยู่บ่
บ่
งอขนตาเด้ไปต่อ
อันนี้ต้องใส่หมอหาเหลือ
ใส่ได้
หมอแง่ๆก็ใส่หัวกระถาหมดอ่ะ
ซื้อเรียบร้อยแล้วไปตลาดเนาะพี่น้องบัด พาสอนเพิ่นไปซื้อไก่ ไปเลาะตลาด ตลาดแลงเนาะพี่น้อง ไป ไปพี่น้องฮอดตลาด ฮอดตลาด ว่าแต่เขามาก็มาโซนเสื้อผ้าโลดเด้ <laughs> เฮามาซื้อของกินเราคือมาเลาะโซนเสื้อผ้า เลาะเบิ่งซื่อๆบ่ ไม้ไหวบ่ อ่า เนาะพี่น้อง งานเลาะ ไว้ใจซุม ไว้ใจผู้สาวคุ้มสร้างบาก อ้าว มาเบิ่ง เกือบเด็กน้อยเป็นตาแพง งานเลาะ อ้าว <laughs> ตั้งใจสิมาซื้อของกินคือมาเลาะร้านเสื้อผ้า หือ เป็นใด
มีอาหาร
เป็นแนวใด ไปมาซื้อของกินพี่น้อง เฮ็ด พวกส้ม ไข่มดแดงพี่น้อง น้องงัว หอย ของหลายอย่างนะพี่น้องไข่มดแดงหลายเด้อยามนี้ยามไข่มดแดง
จะเลยสุ่มบ่
<laughs> แล้วพี่น้อง ส้มปลา พี่เอ้ยงอไก่นางพี่มาเบิ่ง พี่โซนไก่น่ะไปซื้อไก่ สะอ่อนจะหาซื้อไก่แล้วพี่น้อง ตัวเท่าใดไก่อะ ตัวน้อย อันนี้ก็เป็นหอยเนาะพี่น้อง โซนหอย
เฮ็ดอยู่
แล้วแต่โตแล้วโตสิเฮ็ดอยู่บ่ นางว่าสิซื้อ ซื้อไก่พี่น้องเพิ่นคิดอยู่ว่าสิมาเฮ็ดไก่อบเฟือง โซนกุ้งเด้อพี่น้อง พวกอาหารทะเลอันนี้ก็เป็นปลา ปลานิล กุ้ง หมึก ไป อันนี้ไก่อบ อ่า ไปพี่น้อง ฮะ ตกลงว่าบ่เอาบ่ไก่
เนาะขอพี่มาแพง
<laughs> บ่เอาก็บ่เฮ็ด ทำอิฐซังง้อเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อไก่พี่น้องแล้วเพิ่นบ่เอาซะเพิ่นเปลี่ยนใจ ซื้อเพียง โอ้ขนมนี่ ขนมเพียงเกาะลืมละอันนี้
สายเรียนเสีย
อันนี้เราเอิ้นขนมหางเผิ้ง
ไม่ได้สายเดียวกันเบิดบ่
แสงฟ้าเอาได้ง้อจ้ะ ซื้อขนมเด้อพี่น้อง อ้าวพี่น้องซื้อไก่ <laughs> เก็บไปงูมามาซื้อเอาคือเก่า ตัวหนึ่งตัวละร้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็จะเอาคั่วให้เลย สะออนว่าสิไปเฮ็ดไก่อบเฟืองให้เบิ่ง
แสบไปได้ก็แสบเนาะ
<laughs> เฮ็ดไก่อบเฟืองหอม <laughs> มันสิหอมหรือมันสิไหม้
บ่ใหม่ดอกก็บ่เฮ็ดไข่แห้ง
<laughs> เฮ็ดเบาๆเนาะ
เออเฮ็ดไข่อ่อนมันไก่น้อย
นี่
ไข่นอนเครื่องปรุงมันเข้านี้เนาะ
แม่น
มันก็รวดเลยเนาะโอ้ยจังแท้
หอมเรื่องอะไรเมื่อใส่อันผงกะหรี่พอให้มันหอมใส่ซอสน้ำมันหอย
อืมแท้แต่แน่น่ะ
เอาแบบจิ้มซีฟู้ด
เอาหั้นแหล้วมาเฮ็ดน้ำจิ้ม
หรือซื้อหรือซื้อเอาตำเอาบ่
กล่องเดียวได้กันเดียวที่จะต้อง
แล้วแต่สิเอาตำก็ได้เมื่อซื้อเอาตำก็ได้ <laughs> ยังคิดบ่ออกพี่น้องเอาของแก้มน่ะ อืม อันนี้ หนังเค็มพี่น้อง แจ่วบอง อ่านางซื้ออันนี้อีกละ สายกินได้ซื้อตลอด อืม งานกิน งานเลาะ ไว้ใจผู้สาวคุ้มสร้างบาก ฮะ ไอ้ปลาแล้วอะฮะ หน่อไม้ส้มพี่น้อง ซี้นแห้งปลา ไข่มดแดง เห็ดพี่น้อง อันนี้ผักกะเดา กระป๋อมพี่น้อง ลูกผึ้ง ปลา นี่กระปูพี่น้อง ปลาแห้ง ส้มปลา โอ้พี่น้องไข่มดแดงงามๆเลยไข่
ไข่สดเลยเด้อ
ไข่ตึงเนาะ <laughs> ไข่มดแดงหลายเด้อพี่น้องยามนี้
ไข่หมดเด้อผักหวานเด้อ
ซื้อไปยังซื้อเก็บ นางซื้อเก็บพี่น้อง เลือกเด้อยังยืนเลือกอยู่ยังยืนคิดอยู่ว่าสิเอาหรือบ่เอา ตกลงว่าเอาอยู่บ่ <laughs> บ่เอาบ่พี่น้องไปยืนคิด อันนี้พวกแหนมพวกบัวเนาะพี่น้อง ส้มปลา อืม นี่พวกนี้พวกยำสลัดเด้อพี่น้อง ขนมพวกน้ำหวาน บังคลามพี่น้องอันนี้ อ้าวไปมานางมาซื้อลูกศิษย์ ซื้อลูกศิษย์ปลา ซื้อมาให้น้องอิงอิงบ่
เอาตัวนี้
อ่า ซะแล้วมื้ออันมื้อก่อนมีตลาดนัดเนาะแม่ยายปอกซื้อของกินไว้อยู่ก็เลยบ่ได้ซื้อมา อ่า ว่า
มีแขวนเสื้อด้วย
<laughs> ตู้จน ไปบัดนี้
มาเบิ่ง
เราไปแล้วมานั่งค่ะมาซื้อเกิบอีกพี่น้อง
ตีหาบ่ลองกี้คืออะไรของกินให้มัน
เอาแก๊สแล้วเหยียบหน่อยด้วยนะ
ลองกี้เลยก็ถามลองกี้
ครูจะได้
ตีนอันนะฮะ
ครูจะได้ก็ ครูจะได้ นางมาซื้อเกิบพี่น้องลอง อ่าสีเหลืองเด้อเหลือง อ่าลอง เพิ่นให้ลองสม พอดีอยู่
มันคือเบอร์สามเก่า
ฮะ
มันอยากเนาะอยาก
เอ้ยอยากน้อยอยู่บ่
ได้เอาเบอร์สามเก้า
สามเก้ามีบ่ อ่าลองสามเก้าอีกพี่น้อง
เอาสามเก่า
อ่าลองไปลองมาก็ได้คู่สีเหลืองคือเก่าพี่น้อง เบิดแล้วบ่เนี่ยสิเอา
เบิดละ
เนี่ยสิเอาเบิดหรือเงินเบิด
มันดู
เงินเบิด เนี่ยสิเอายังหลายเงินเบิดก่อนว่ะ ทางเงินทอนเนาะพี่น้อง
แม่เขาก็
มาตลาดบ่ บ่อึดแนวอยากได้
ถ้าเจอมันก็งามไว้ละ
เนาะตลาด
กันใจไหมก็ใจกัน
นี่เนาะพี่น้องมาถาเงินทอน ไป ออกได้บัดนี้
มาพริกเด้
หมกพริกบ่เอาไปซื้อหมกพริก
เอาซื้อทุกตัว
ยัง
ออกเลยก็ได้แล้ว
ออกเลยบ่
มันสิคำค่ะ
นั่นสิค่ะเมกาเปลือง เก็บไว้งมมาอยู่นี่แหละพี่น้อง เบิ่งนางได้
พี่พี่ไม่ถือเลยวะ
พี่น้องตอนนี้มาหอดเทื่อนเลยเด้อมาแต่ตลาดกับซอนมาแต่ตลาดนี่น้องยิงอ่ะสบายดีดูสบายดีอ่ะสบายดีไปโรงเรียนแม่สบายดีแม่ครูได้ซะ สบายดีดู
สวัสดี
กินโกโก้ได้พี่น้อง
เร็ว
เป็นไงเย็นแห้งบ่ มาหอดเถื่อนแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะสบายดีสบายดี ไปแล้วพี่น้องกินโกโก้ไปแล้ว
ใส่ยิ่งหาให้ได้
หอนแห้งได้พี่น้องเบิ่งเฮือ
ใส่ซอสเด้
อยู่เฮือสะอ่อนเนาะ
ใส่ซอสเดือนน่ะ
มาแต่มากกับแก้ได้ได้น่ะ
บาซาบิ
ก็จะเอิญเพื่อนก่อนเนี่ย
ซูชิ
ฮะ
ซูชิ
ซูชิบ่
ซีสุ
ซีสุซูชิ อ้าววัตมาใส่บาซาบิ
อิง
เรื่องกินไว้ใจผู้สาวคุ้มสร้างบากเด้อพี่น้อง
ใจร้ายนะ
ของอิงได้ใส่อิงอิงกินตัวนี้นี่
กินมา
เพชรอันอันเดง้อให้มันกินด้วยตัวนี้
มากิน
มันมากินวะ
เบิ้งก็สิ
อ่ะใส่แจว <laughs> พี่น้องใส่แจว
น้ำซีอิ๊วแหละ
ซีอิ๊วเฮ็ด
โควิว
รสชาติเป็นจังได
เยอะกัน
มาเห็นมาเห็นเอื่อยกินอันวาซาบิยื้อเนาะยื้อแทนเอื่อย เป็นได้
นี่ไม่บอก
ขึ้นดังเอาแม่ว่าโอ้ ที่ว่าโอ้ลุยดู ขึ้นดังพี่น้องมาใส่ร้ายโพด ใส่ร้ายโพดเหรอ อิงอิงหัวควัน
เดี๋ยวไปทะเบียน
โอ้ยงออิงเห็ดตัวเห็ด
นี่ตัวนี้แซ่บ ตัวนี้ก็แซ่บ
ข้าวปั้นหรือซื่อนี่เนาะ
อืมเขาปั่น
เออข้าวปั้น
ข้าวปั้นกินกับอันนี้บ่
ใส่วาซาบิได้งอมันใส่บางหันมันขึ้นสมอง
เอาบีดู แม่มาทูได้หน่อย
ขึ้นหูดัง โอ้ยเป็น เป็นอะไร ขึ้นดังบ่ อ่ะ บ่โอ้ละเคยถ้ารับบ่ขึ้นก็โตแล้วเงา เป็นได้
ซื้อมากินเมื่อกี้นี่
โหพี่น้อง เออ หัวอิงอิงหัว นี่ น้องพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็งานหล่อนะหล่อจนเหือแตกเหือแตนมึงดูค่ะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับก็สิได้จบคลิปแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
หมูหมูนี่เอาไปไว้
สาวๆนี่เนาะพี่น้องสาวๆยูทูบเบอร์คุ้มสร้างบากเลยเนาะพี่น้อง
เนี่ย เอาไว้ที่เรือนกวดเด้อ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
ร่างกายต่อเด้อ